ที่ไทยกำลังฮิต Seblak
นะ อันนี้อร่อยมาก
Seblak ของอินโด วันนี้ซ่าจะกินห่อนี้
ซื้อเพิ่มอีกแล้ว
ใครรอสุด
ตัดภาพมาที่อินโดนีเซีย
Ini tuh somtam Thailand salad.
โห หน้าฟีดของเรานั้นมีแต่คนไทยที่กิน Seblak กันทั้งนั้นเลย พร้อมกับรูปอีโมจิน้ำตาไหลและมือไฮไฟฟ์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ใครเป็นคนเอาไปที่นั่น หมายถึงใครเป็นคนจุดประกาย มันอร่อยจริงๆนะ อร่อยมากๆด้วย จนถึงขั้นซื้อมาซ้ำอีก โดยเฉพาะส้มตำกับแซลมอน เรียกได้ว่าเรื่องนี้ทำเอาชาวอินโดนีเซียตกใจ ไม่คิดว่าอาหารข้างทางธรรมดาธรรมดาอย่าง Seblak ของอินโดจะมาฮิตในประเทศไทย
นี่คือ Seblak ค่ะ เป็นเมนูไวรัลของอินโดตอนนี้ โอ้ว้าว Makan yuk ไหมเขาพูดอย่างนี้ Makan yuk I love that girl on TikTok so much. อืม
ถึงขั้นออกข่าวเต็มฟีดโซเชียล อย่างใน X Indonesian Pop Base ก็ได้ออกมาแฉว่า Seblak กำลังกลายเป็นที่นิยมที่ประเทศไทยณตอนนี้ สำนักข่าวต่างๆของอินโดก็ได้ตีข่าวนี้ด้วย อย่าง CNN Indonesia ก็ได้ตีข่าวไว้ว่า Seblak ฮิตในประเทศไทย อินฟลูเอนเซอร์ดาราก็ร่วมทำคอนเทนต์นี้ลงโซเชียล สำนักข่าว TEMPO ได้บอกไว้ว่า อาหารริมทางของอินโดนีเซีย Seblak กำลังกลายเป็นกระแสไวรัลที่ประเทศไทย ซึ่ง Seblak เป็นอาหารสตรีทฟู้ดประจำเมืองบันตุง จังหวัดชวาตะวันตกของประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งชื่อ Seblak ก็มาจากภาษาซุนดา หมายถึงฉุน หรือมีกลิ่นแรง เพราะน้ำซุปจะทำมาจากเครื่องเทศที่หอมฉุน ซึ่งประวัติความเป็นมาเริ่มเป็นที่รู้จักในคริสตศตวรรษ 1940 และช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2 เดิมที่ชาวบ้านจะใช้
Kerupuk.
หรือข้าวเกรียบกุ้งที่เหลือมาต้มกับน้ำให้นิ่ม แทนการทิ้งเพื่อไม่ให้เสียของ จากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาโดยการเติมไข่ ผัก เนื้อไก่ ไส้กรอก และบะหมี่ เพื่อให้อิ่มและมีคุณค่าทางสารอาหารมากขึ้น โดยรสชาติจะเน้นรสเผ็ด เค็ม หอมกระเทียม พริก และกระชายป่า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอาหารซุนดา ปัจจุบันก็มีทั้งแบบน้ำและแบบผัดแห้ง ช่องที่จุดกระแสนี้ก็น่าจะมาจากคุณอุ่นเดอะชานิสลาซึ่งคลิปมันก็ไวรัลทั้งไทยและอินโดนีเซีย
คนที่ชอบเมนูนี้มากกว่าอูนคือพี่แพ็คค่ะ คือสั่งมา2 วันติดเพราะพี่แพ็คชอบมาก
มันอร่อยมากเลย
ทำไมอะจริงเหรอ
จริงมันอร่อยจนเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
โอ้ใช่มันรสชาติดีมากๆเลยค่ะ
อร่อยจริง
และในขณะเดียวกันณประเทศอินโดนีเซียก็โสยหนักไม่เบากับส้มตำปูปลาร้ายำปลาร้า สาเหตุที่ทำให้ส้มตำยำและน้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยไปฮิตที่อินโดนีเซียก็มาจากคลิปกินนี่แหละโดยเฉพาะอีสานพาสวบดังสุดๆทั้งไทยรวมไปถึงอินโดนีเซียด้วย
สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขสุขคนมาพี่น้อง ตำซั่วแบบ เป็นซั่วแบบว่า ซั่วหนวดหมึก กินกับข้าวปุ้นแบบแซ่บก็ดู
Hari ini mau makan somtam Thailand. Wow, isinya banyak banget.
Somtam Thailand. Mau cobain mie-nya. Coba ya.
Sausnya segar banget. Kita coba salmonnya.
เมื่อกลายเป็นไวรัลใน TikTok อินโดนีเซีย คนดังอินฟลูเอนเซอร์ดาราอินโดนีเซียก็แห่ไปกินส้มตำจนมันเกิดเป็นไวรัล
Burita. Ini ubur-ubur nih, menu barunya. Paket mukbang buat 4-5 orang.
งั้นเราไปดูความคิดเห็นของชาวอินโดว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร กับที่ไทยฮิต Seblak และที่อินโดฮิตกินส้มตำ งั้นเราไปเริ่มจาก Seblak ความคิดเห็นแรกได้บอกเลยว่า โห หน้าฟีดของเรานั้นมีแต่คนไทยที่กิน Seblak กันทั้งนั้นเลย พร้อมกับรูปอีโมจิน้ำตาไหลและมือ high five ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ลิ้นของคนไทยกับอาหารของเราหมายถึงอาหารอินโดนีเซียเข้ากันได้จริงๆ และในทางกลับกันอาหารของไทยก็มีคนจากบ้านเราหมายถึงคนอินโดชอบกันเยอะเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า โห เราเป็นคนอินโดแท้ๆยังไม่เคยกิน Seblak เลยแต่นี่มันดังไปถึงประเทศไทยแล้วนะ ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่า ถึงพี่น้องชาวไทยเรามาประกาศวันนี้หมายถึงวันที่ 21 กันยาเป็นวัน Seblak สากลเพื่อเฉลิมฉลองสายสัมพันธ์พี่น้องของเรา ตกลงไหม พร้อมกับแปะรูปมาให้ด้วยซึ่งเป็นรูป Seblak มีธงอินโดและธงไทย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนใครเป็นคนเอาไปที่นั่นหมายถึงใครเป็นคนจุดประกาย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า รีบจดสิทธิบัตรไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนบ้านข้างๆอ้างว่าเป็นของตน ซึ่งเพื่อนบ้านข้างๆอินโดเพื่อนๆก็น่าจะเดาได้ คนต่อมาได้บอกเลยว่าไม่แปลกใจหรอกที่ Seblak จะถูกปากคนไทยเพราะคนไทยก็ชอบกินอาหารเผ็ดเหมือนกันแต่ต่างกันที่เผ็ดแบบไทยจะออกหวานๆแต่ของอินโดแสบคอ ความคิดเห็นนี้ได้บอกเลยว่าตามที่เพื่อนชาวไทยของฉันอธิบายนี่คือจุดเริ่มต้นของกระแส Seblak ในประเทศไทยเราควรให้รางวัลคนนี้นะพร้อมกับแปะคลิปนี้มา แต่มันก็มีดราม่าเล็กๆจากฝั่งอินโดนีเซียเองเช่นคนนี้ได้บอกเลยว่ามีเราคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่า Seblak มันไม่อร่อยเอาซะเลย คนนี้ได้บอกเลยว่าจริงจังนะขอถามว่า Seblak มันอร่อยตรงไหนไม่มีตรงไหนที่อร่อยเลย มีแต่เลี่ยนนะดิ คนนี้ได้บอกเลยว่าอาหารแปลกๆมันสามารถดังในต่างประเทศได้ด้วยเหรอ และก็ได้มีชาวอินโดมาตอบกลับว่าอินโดนีเซียนี่จะทำการทูตผ่านอาหารได้ยังไงพออาหารไปติดเทรนด์ต่างประเทศที่ไรก็โดนด่าว่าไม่อร่อยแปลกอย่าหวังเลยว่าอาหารอินโดจะดังเหมือนกับต้มยำกิมบับเฝอเพราะในสังคมอินโดยังมีพวกไม่ฉลาดกับพวกสอพอเยอะเกิน คนนี้ได้บอกเลยว่า มันกำลังเป็นเทรนด์ในประเทศไทยคนที่บอกว่าอร่อยคือคนไทยแต่คนที่โกรธและบอกว่าไม่อร่อยเป็นชาวอินโดนีเซีย และพวกที่ว่าไม่อร่อยเนี่ยก็ชอบเหมารวมว่าทุกคนจะต้องไม่ชอบ Seblak อีกต่างหาก ความคิดเห็นต่อมาแล้วมาต่อกับคลิปส้มตำคนแรกได้บอกเลยว่าไอ้ส้มตำเนี่ยไปกินมาแล้วติดใจมากแต่มันเผ็ดเกินไปทนไม่ไหว คนนี้ได้บอกเลยว่า ใครที่ยังลังเลบอกได้เลยว่าไม่ต้องลังเลอันนี้มันอร่อยจริงๆเราเองไม่ชอบของคาวๆเลยแต่เมนูนี้ไม่คาวเลยสักนิดเดียวอร่อยสุดๆสาบานได้เลย ชาวอินโดคนนี้ได้บอกไว้ว่า ทุกคน ส้มตำอันนี้ฉันซื้อมากินอาทิตย์ละครั้ง สั่งจากร้านอาหารในแอป ทุกสัปดาห์เลย สั่งมาแบบแชร์กินทั้งกล่อง แต่ฉันซัดคนเดียวหมดเลย สาบานได้เลยไม่ได้โกหก มันอร่อยขนาดนั้นจริงๆ ชาวอินโดคนนี้ได้บอกไว้ว่า มันอร่อยจริงๆนะ อร่อยมากๆด้วย จนถึงขั้นซื้อมาซ้ำอีก โดยเฉพาะส้มตำกับแซลมอน คนนี้ได้บอกไว้ว่า ฉันน้ำลายไหลอยากกินมาตั้ง2 เดือนแล้ว แถมยังอยากกินแต่ร้านของ Queen Chicken ร้านอาหารไทยในอินโด แต่อยู่บ้านนอกจะไปหาที่ไหนได้ล่ะเนี่ย แหมนี่มันทูตทางวัฒนธรรมชัดๆแล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง